สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 นะคะ วันนี้เรามาอ่านกันต่อเลยจักรพรรดินีวิหคตอนที่ สามสิบห้า ค่ะ หลังจากที่เราหายไปหลายวันพอดีเราติดงานค่ะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ เหลวไหลน่ะคำสาปอะไรกัน ความจริงยังใช้ความรุนแรงเหมือนเดิมเลยฮะ เยดิก้า อุ๊ย ทำไมฉันต้องบอกเรื่องนั้นกับเธอด้วยล่ะ นั่นก็เพราะว่าฉันเป็นคนที่เกี่ยวข้องไง บอกว่าที่ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงโดยตำหนิฉัน เป็นเพราะข่าวลือที่ว่าปีกสีเงินเป็นต้นเหตุของคำสาปเนี่ยนะ ไหนบอกว่าเป็นเทวทูตที่คอยช่วยเหลือคนอื่นไง แต่ทำไมถึงได้ใจร้ายกับฉันแบบนี้ล่ะ ฉันทำอะไรผิดขนาดนั้น ถึงได้ต้องทนกับช่วงเวลาเปล่าเปลี่ยวนี้ โดยไม่รู้เหตุผลงั้นเหรอ สิ่งที่ฉันพูด เธอฟังอยู่ ฟังสิ่งที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่าเนี่ย อะ อะอะ ก็ฟังอยู่นะ ทำยังไงดีความทรงจำตอนอยู่บนสวรรค์ทำให้ฉันเสียกำลังใจ เวลาอยู่ต่อหน้าเยนิก้าซะงั้น ฉันคือเทวทูตที่ลงมาที่นี่โดยได้การยอมรับความสามารถเป็นที่ประจักษ์เลยอยากแสดงด้านที่เข้มแข็งออกไปแท้ๆ ฉันจะสามารถกำจัดเผ่าปีศาจด้วยความคิดแบบนี้ได้จริงๆไหมนะ ขืนเป็นแบบนี้แล้วไม่ได้ความรักจากริชาร์ดด้วยล่ะจะทำยังไงดี แล้วถ้าฉันทำไม่สำเร็จอย่างสักอย่างเลยแล้วจะทำยังไงล่ะ โอ๊ยกังวลไปหมดแล้วเนี่ย ฮาเนียล ฮาเนียล ฟังอยู่หรือเปล่า คะ อย่ากังวลมากเกินไปเลย การปฏิบัติภารกิจของเธอก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่ไม่ควรจะปล่อยให้คนรักของเธอหลุดมือไปเพราะเรื่องนั้นนะ แต่ว่าถ้าฉันทำแบบนั้นแล้วจะทำยังไงกับภารกิจล่ะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามเหตุผลของมัน ยังไงสิ่งชั่วร้ายก็ย่อมถูกชำระล้างอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าหากว่าเธอเจอทางตันแล้วก็ จงนึกถึงความสุขของตัวเองของเธอเป็นอันดับแรกเถอะนะ ถ้าเธอก้าวไปทีละก้าวบนพื้นฐานของความสุขเส้นทางก็จะปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอเอง อืม ความสุขของฉันเหรอ ได้ ไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก เพราะถึงจะไม่รู้เกี่ยวกับคำสาปนั่น ฉันก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ กับผู้ชายคนนั้นที่เธอเล็งไว้ยังไงล่ะ ว่าว่าว่าไงนะ อะไรของเธอเนี่ยฮาเนียล นี่ฮาเนียล เธอคิดว่าตัวเองเหมาะสมกับผู้ชายคนนั้นงั้นเหรอ คนสวยๆอย่างฉันต่างหากล่ะที่เหมาะจะอยู่เคียงข้างเขาคนนั้น ฮึ ไม่ดูสภาพตัวเองเลยนะ สภาพเหรอ ไม่ไหวแล้วเว้ย มันจะเกินไปแล้วนะ เอ้ย จะจะเธอจะเสียสติไปแล้วหรือไง เฮ้ย เยนิก้า เธอนั่นแหละที่ต้องดูสภาพตัวเอง ว่าไงนะ นี่เธอกล้าดียังไงมาบอกให้ฉันดูสภาพตัวเอง เธอไม่ใช่เทวทูตที่ได้รับภารกิจลงมานี่เยนิก้า แล้วมันจะทำไมล่ะ ฉันสามารถใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ได้แต่เธอใช้ไม่ได้นี่ แล้วทำไมถึงยังกล้ามาอวดดีแบบนี้ นี่ หมายความว่าเธอจะใช้พลังศักดิ์สิทธิ์กับฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้นี่นา และแล้วแล้วภารกิจของเธอล่ะ เธอไม่เห็นตอนทดสอบหรือไง ว่าพวกเผ่าปีศาจน่ะ ฉันแค่ไล่ทุบด้วยไม้เท้าก็พอแล้ว ขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย กลับไปเงียบๆในตอนที่ฉันยังพูดดีๆซะ จืดชืดซะไม่มีที่ผ่านมา ไปกลัวหล่อนได้ยังไง เสียใจชะมัด เฮ้ยแค่หมัดเดียวก็สยบแล้วแท้ๆ อ๋อ จริงสิ ผู้ชายที่เธออยากได้น่ะ เขาจูบกับฉันแล้วก็เห็นร่างเปลือยเปล่าแล้วด้วยล่ะ เพราะฉะนั้นอย่ามาอยากได้เขาเลย นั่นเรื่องจริงเหรอ <laughs> ไปกันเถอะค่ะเรเชล นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันอยากจะชมตัวเองเยอะๆเลย ที่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ฉันต้องต้อนเยนิก้าให้จนมุมได้อย่างมั่นใจ <laughs> ยังไงก็ตาม ต้องมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่จะได้เห็นภาพนี้ จับได้แล้วจับอะไรกับฉันเหรอ Oh my god มีเอกสารเข้าไปหลังลิ้นชักนะ ไม่ต้องสนใส่ใจหรอกพักผ่อนต่อเถอะฟีนิกซ์ <gasps> นี่ฉันคิดถึงเรื่องอะไรไปแล้วเนี่ย ฉัน ฉันมัน โอ้ย my god คืออะไรเนี่ย โรคจิตชะมัดเลยขอโทษนะริชา โอ้ย จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ตัวว่าความเงียบสงบในตอนนี้ณพระราชวังที่ได้เริ่มพิธีคัดเลือกจักรพรรดินี้แล้วนั้น คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งภายในอย่างแท้จริงที่เกิดขึ้นในอนาคต เอาล่ะทุกคน นกตัวนี้คือใครกันนะ ใช่ฟีนิกซ์หรือเปล่า หน้าตาแปลกๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่สามสิบหกค่ะ เฮ้ย ถึงเวลาเริ่มแล้วเหรอ ใครเป็นคนแรกล่ะ เนื่องจากจักรพรรดิองค์ก่อนๆอภิเษกสมรสกันด้วยความรัก นี่จึงเป็นพิธีคัดเลือกจักรพรรดินีที่ถูกจัดขึ้นในรอบหลายร้อยปีเลย ซึ่งเกณฑ์ในการคัดเลือกจักรพรรดินีมีอยู่ด้วยกันสองข้อใหญ่ๆ หนึ่ง คือจะสามารถอุทิศตนเพื่อประเทศได้หรือไม่ สอง คือจะใจตรงกันกับพระจักรพรรดิและเป็นคู่ชีวิตของพระองค์ไปตลอดชีวิตได้หรือเปล่า เพื่อตรวจสอบเงื่อนไขสองข้อนี้จึงมีการจัดเวลาให้จักรพรรดิ กับบรรดาผู้เข้าชิงได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เลดี้ฮาเนียลปิเนโซจากตระกูลเดยุเกรตาพะยะค่ะ หึฮาเนียลปิเนโซเธอคือใครนะ เธอคือเลดี้คนนั้นที่ฝ่าบาททรงพบที่ห้องจัดเลี้ยงน่ะพะยะค่ะ ผู้หญิงหยาบคายคนนั้นที่บังอาจมาเรียนมาเลียนแบบฟีนิกซ์มาเป็นคนแรกเลยงั้นเหรอ พอเรื่องเมื่อวานนี้ฉันก็เลยนึกว่าเธอเป็นคนโง่สนิทซะอีก แต่มารยาทในการรับประทานอาหารยอดเยี่ยมไร้ที่ติแฮะ อืม คิดดูแล้วเขาก็ไม่มีทางส่งผู้เข้าชิงที่ไร้ซึ่งพื้นฐานมาหรอก ยิ่งเป็นตระกูลเดยุเกรตาที่เป็นตระกูลของเสด็จแม่เราด้วย แต่ยังไงฉันก็ยกโทษให้ไม่ได้ กล้าดียังไง บังอาจ มาเรียกชื่อที่ฉันคิดว่าจะให้แค่ภรรยาของฉันเรียกได้ยังไง <gasps> เกิดอะไรขึ้น มีแต่เรื่องไม่ถูกใจเต็มไปหมด ทำไมเขาถึงเอาแต่จ้องฉันล่ะเนี่ย แล้ววันนี้เขาหล่อกว่าปกติจนหน้าฉันแดงไปหมดแล้วเนี่ย ใจเย็นก่อนดีกว่า ต้องใจเย็นเข้าไว้ฮาเนียล ดื่มน้ำผลไม้สักหน่อยแล้วกัน อะ เออฝ่าบาทมันเป็นน้ำองุ่นนะพัดนะเพคะ ฝ่าบาทไม่ทรงเป็นอะไรหรอ ฝ่าบาทเสวยน้ำองุ่นไม่ได้นี่เพคะ อุ๊ ใครบอกเรื่องนั้นกับเธอ เพคะ มีแต่พวกคนใกล้ชิดนะที่รู้ว่าฉันไม่ดื่มน้ำองุ่น ฉันถามว่าใครเป็นคนบอกเธอกันแน่ ทำยังไงดีล่ะ เผลอพูดไปซะได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราคุยกันบนเตียงสมัยที่ยังอยู่กับริชาหลังอาบน้ำด้วยกันเสร็จนี่นะ มันเป็นเรื่องที่ได้ยินตอนอยู่ในร่างนกก็ไม่ควรทำเป็นว่ารู้เมื่ออยู่ในร่างนี้สิยายโง่ โอ้ย ค่ะ ค่ะ คือว่าเรื่องนั้นจะ จะบอกว่ายังไงดี ที่จริงแล้วหม่อมฉันสามารถมองออกได้แวบเดียวว่าใครไม่ชอบน้ำองุ่นนะเพคะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว หืม เล่นใหญ่ไปหรือเปล่าเรา ทำอะไรของเธอเนี่ย แก้ตัวด้วยคำพูดไร้สาระแบบนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวสิ ทำอะไรน่ะ ฉันพูดอยู่นะ หมดเวลารับประทานอาหารแล้ว เพราะฉะนั้นหม่อมฉันขอตัวก่อนนะเพคะ ลาก่อนเพคะ เดี๋ยวก่อนสิ เธอยังไม่ตอบคำถามของฉันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย วันนี้ก็พังอีกแล้ว อุตส่าห์อยากได้คะแนนเพิ่มสักหน่อย แต่ดันพูดเพ้อเจ้อออกมาเฉยเลย อืม นั่นมัน อะไรกัน ริบบิ้น ที่เรเชลผูกออกไปเมื่อเช้านี้ พอดูดูดีแล้วหญ้าบริเวณนี้ก็ถูกบี้แปลกๆอยู่เหมือนกัน เหมือนกับว่ามีใครถูกลากไปเลย หรือว่า คงไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเรเชลใช่ไหม เรเชล อยู่ไหนคะเรเชล ถ้าได้ยินเสียงของฉันก็เรดี้เรเชล คิดอะไรถึงได้ เพราะแบบนี้ชนชั้นต่ำ อยู่ทางนั้นเหรอ ท่านดยุคเกรตา คงจะผิดหวังน่าดูเลยนะคะ เอาแต่ความคิดจะเป็นอัศวินอยู่ทุกวัน แต่ความจริงฝีมือก็ไม่ได้เก่งเลิศเลออะไร หน้าตาก็ไม่ได้สวยโดดเด่น แถมยังไม่รู้จักแต่องค์ทรงเครื่องอีก อุตส่าห์พยายามแต่งตัวให้ดูหนูนาบ้านนอกที่ส่งกลิ่นเหงื่อเหม็นขนาดนี้ แต่ดูตอนนี้สิ เธอกลับพังชุดเดรสราคาแพงนั่นจนเละเทะแบบนี้ไปซะแล้ว มันก็เพราะพวกแกผลักฉัน แล้วบังคับพามาถึงที่นี่ไม่ใช่หรือไง แก ที่นี่ มีคนที่เธอเรียกว่าแกได้ด้วยหรือไง ขนาดผู้หญิงรับใช้ที่คอยดูแลฉันอย่างเป็นเหล่าเลดี้จากตระกูลที่สูงส่งกว่าเธอเลยนะ แล้วคนอย่างเธอกล้าดียังไงมาพูดจาหยาบคายกับพวกเรา สงสัยอยู่ในสภาพนั้นแล้วก็ยังไม่พอใจสินะ ช่วยไม่ได้ ได้ยินว่าปกติแล้วเธอชอบฝึกฝนพร้อมกับกลิ่นเหงื่อเหม็นอบอวล งั้นคงต้องช่วยให้อยู่ในสภาพเหม็นๆมากกว่านี้ซะแล้ว เธออยากมีสภาพแบบนั้นใช่ไหมล่ะ <laughs> อะ อะไรนะ อยู่ตรงนี้นะ นี่พวกนั้นจะทำอะไรเร็วเชียวน่ะ ไม่ได้การแล้วฉันต้องรีบไป หยุดไว้ หยุด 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 อ๋อ เรเชล เรเชล ทุกคน คือยังไงเนี่ย งงไปหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเรเชลเนี่ย ทำไมอยู่ๆเรเชลถูกหาเรื่องอะทุกคน เอาละ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อตอนที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ขอบคุณทุกเรเชล เพเพคะ ก็ยังชั่วที่น้ำตื้นไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนอีกใช่ไหมคะ จับมือฉันไว้ค่ะ ฉันมาแล้วทุกอย่างจะไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ ฉันจะจัดการให้เรียบร้อยเอง ฮาเนียวิ่งมาหาฉันหลังจากที่ฉันถูกรังแกเหมือนอย่างเช่นเคย พร้อมกับพูดว่าจะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ภาพของเธอนั้นเหมือนเทวทูตมาก ฉันจึงถึงกับร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว เรเชลไม่เป็นอะไรแล้วนะ เรดี้ฮาเนีย มากลั่นแกล้งคนที่ไร้เดียงสาและจิตใจดีอย่างเรเชลเนี่ยนะ ไม่ต้องร้องนะเรเชล <laughs> ไม่ต้องร้องนะเรเชล ถึงฉันจะทนไม่ได้ที่มากลั่นแกล้งเพื่อนของฉัน ฉันจะเอาคืนให้เองค่ะ แต่ในฐานะที่เป็นเทวทูตแล้ว ฉันจะปล่อยการกระทำแย่ๆแบบนี้ไปเฉยๆไม่ได้เด็ดขาด ถ้าฉันจะทำร้ายคนอื่นเนี่ย คงจะรู้ใช่ไหมคะ ว่าตัวเองก็โดนทำร้ายได้เหมือนกันน่ะ ฉันจะคืนกลับไปให้แบบเดียวกันเลยค่ะ อะไรของหล่อนยะ ฮะ อ๋อย เจ็บนะ อะไรเนี่ย เจ็บ เอาเธอทำอะไรปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้ปล่อยไง ดู น่ะน่ะนี่มันอะไรกัน นี่เรดี้ทำบ้าอะไรนะคะ รู้ไหมว่าชุดเดรสของฉันมูลค่าเท่าไหร่ เฮ้อพวกคุณก็ต้องลงน้ำไปด้วยกันสิคะ <laughs> นี่เรดี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำอะไรของเธอปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ อัศวินองครักษ์มัวทำอะไรอยู่ ทำไม ไม่มาปกป้องพวกเราล่ะ พวกอัศวินสกปรกอย่างเธอไม่ควรเข้ามาในพระราชวังไม่ใช่เหรอ ว่างั้นไหมล่ะเรเชล เอ้ยไปตัวตราทางอื่นกันเถอะ กลับมาเลยนะ บอกให้กลับมาไง อ้ายอะไรเนี่ย พวกคนพวกนี้เสียสติไปแล้วหรือไง คิดว่าทำแบบนี้กันแล้วจะรอดไปได้เหรอ อุ๊ย ฉันพูดไป ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าจะคืนกลับไปให้แบบเดียวกัน ฉันก็บอกไปเมื่อกี้แล้วนี่นาจำไม่ได้เหรอคะ เห็นดูถูกคนอื่นเก่งซะขนาดนั้น แต่ที่จริงท่าทางจะหัวไม่ดีสินะเนี่ย <laughs> น่าเสียดายจัง ถ้าฉันไม่ได้เป็นหวัดน่ะ ก็คงจะเล่นน้ำด้วยแล้วเชียว <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ลงโทษมนุษย์ด้วยตัวเอง ฉันพูดแรงเกินไปหรือเปล่านะ ไม่หรอก มันต้องพูดเจ็บๆแบบนี้แหละ ถึงจะคุยกันรู้เรื่อง นั่นพวกเธอทำอะไรกันน่ะ ดูเหมือนว่าเดี๋ยวนี้พวกผู้นำชนชั้นสูงจะชอบเล่นน้ำกันแบบนั้นสินะ ผู้นำชนชั้นสูง เดี๋ยวนี้เรียกชนชั้นสูงพลเรือนกันแบบนั้นแล้วหรอ บ้าเอ้ย นี่เรดี้ทำอะไรนะครับ คนคนนั้น คนคนนั้นคืออัศวินที่อยู่เคียงข้างริชา ที่คอย คงพลังดีๆไว้อย่างใจเย็นอยู่เสมอ รัสเตียนแซส แต่ทำไมวันนี้ เขาถึงโกรธแบบนี้ล่ะ ไปสืบเกี่ยวกับผู้หญิงที่ชื่อว่าฮาเนียล ปริเนโซหนึ่งในผู้เข้าชิงตำแหน่งจักรพรรดินีมาที ทรงหมายถึงผู้เข้าชิงจากตระกูลเดลยุคเกต้างั้นเหรอพะยะค่ะ ขอทูลถามได้ไหมว่าฝ่าบาทรับสั่งให้สืบทำไม มีเรื่องน่าสงสัยเกิดขึ้นตอนกินข้าวน่ะสิ สืบดูว่าหลังจากที่เขามาในตระกูลเดยุคเกต้าแล้วเธอทำอะไรไปบ้างแล้วก็เบื้องหลังอื่นๆอีกหรือเปล่า สืบมาให้หมดอย่าให้ตกหล่นแม้แต่เรื่องเดียว ผมถามว่าเรดี้กำลังทำอะไรอยู่ไงครับ เห็นว่าพวกเธอชอบชอบเล่นน้ำนะคะ ฉันก็เลยกำลังเล่นด้วยสนุกสนุกนะคะ ทำแบบนั้นไม่ได้หรอคะ เล่นน้ำเนี่ยนะ ความรู้สึกแรกพบตอนที่บังเอิญพบในพระราชวัง มันไม่ได้แย่เลย ทั้งเส้นผมสีเงินที่เป็นประกายระยิบระยับรวมถึงอากัปกิริยาที่อ่อนช้อยทั้งหลาย ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีคนที่งดงามแบบนี้อยู่บนโลกด้วย ถึงขั้นเคยจินตนาการด้วยซ้ำว่าถ้าคนคนนั้นจะส่งยิ้มให้ฉันมันจะเป็นยังไง จนกระทั่งมาเห็นภาพนี้ ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง สตรีที่อยู่ในสภาพสะอาดสะอ้านหนึ่งคนกับอีกห้าคนที่กำลังหนาวสั่น แล้วสตรีคนนั้นกำลังตำหนิคนอื่นในสภาพสะอาดสะอ้านอยู่คนเดียวเนี่ยนะ มันยากที่จะจินตนาการว่าเธอกลั่นแกล้งคนอื่นด้วยรูปร่างอันบอบบางนั่น แต่เพราะอย่างนั้นนี่จึงยิ่งเป็นภาพที่น่าสงสัยกว่าเดิม ฝ่าบาททรงมองสตรีผู้นั้นออกตั้งแต่เนิ่นๆรับสั่งให้สืบดูเองนี่นา นี่ฉันหลงใหลในรูปลักษณ์ภายนอกแล้วตัดสินคนผิดไปงั้นเหรอ ยังฝึกฝนจิตใจในฐานะอัศวินไม่พอสินะ นึกว่าเขาจะเป็นคนจิตใจดีซะอีก เป็นพวกเดียวกันกับพวกนั้นงั้นเหรอ ท่านอัศวินมาทันพอดีเลยค่ะ อยู่ๆเรดี้คนนั้นก็ผลักพวกเราลงไปในน้ำพุพร้อมกับหัวเราะใส่ค่ะ ต้องทูลฝ่าบาทให้ไล่ผู้หญิงคนนั้นออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ คุณหนูของเราก็โดนด้วยเหมือนกัน เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อย ที่พระราชวังห้ามไม่ให้กลั่นแกล้งคนอื่นด้วยวิธีแบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นผู้เข้าชิงตำแหน่งจักรพรรดินีก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นกัน ไม่ควรตัดสินคนด้วยพลังเพียงอย่างเดียวจริงๆด้วย ไอ้หมอนี่คบค้าสมาคมกับพวกนั้นทั้งๆที่อัศวินของริชาเนี่ยนะ ดูสิ ดูสีหน้าอันชั่วร้ายนั่นสิคะ ชั่วร้ายใบหน้านั้นของใบหน้า คือใบหน้าที่ชั่วร้ายเหรอ ไม่เลย ฉันกลับรู้สึกว่า ใบหน้าเธอยังคงเหมือนเทวทูตที่น่ารักน่าชังอยู่เลย อืม หอ ดู นี่มันเรื่องอะไรกัน นี่ฉันตกน้ำเพราะสตรีคนนั้นงั้นเหรอ ถึงจะเผลอยังไงแต่ฉันก็เป็นอัศวินชั้นหัวกะทินะ ฉันไม่เคยประมาทหรือทำผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียว แต่ฉันมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของสตรีผู้นั้นเลยด้วยซ้ำ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เอาล่ะทุกคนตอนที่ สามสิบเจ็ด จบแล้วนะคะ เลดี้ฮาเนียลทำอัศวินของริชาจริงๆหรอ เอ๊ะ หรือว่ามีคนอื่นกระทำแทน เอ๊ะ ยังไงกันแน่ฝากชมตอนที่ สามสิบแปด ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ